วันนี้นะคะ อ่อมฟัก ใส่สันคอหมู
ฟักทองฟักทอง
อ่อมฟักทอง ใส่สันคอหมาอ้อคอหมูค่ะ
หมูสามชั้นด้วย
ใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะอ่ะตักแบ่งก่อนนะคะ ตอนนี้ตักแบ่งขึ้นบ้านแล้วก็ตักห่อด้วย อืมอ่ะตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะ ตักเลยนะคะ ตายแล้วฟีโน่กับมังคี เป็นคนตัก
โยน่า
ฟีโน่ไง กับมัง มังคีนะไม่ใช่มังเยี่ยว
มังคีมังคีค่ะ
อืมมังคีมังคีโอเค ตักให้สามีด้วยนะ
พี่กี่กวงเหรอ
ก็เลยค่ะ
อยากเลยมา
อืม ตักให้ balance กันนะคะ ถุงพอดีพอดี ถามลุงหม่ำสิถุงเท่าไหนลุงหม่ำบ่เบิ่งกันนะถุงซ้ำใด
ฮะ พอแล้ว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 
พอละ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 
โอเคเท่านั้นแหละมัด
อืม
อืมเอามัดเลยก็จะหลายถุงอยู่
对，挺吃的那个。
ถุงประมาณนี้นะคะ
ไม่หรอละ
นั่นแหละถุงประมาณเนี้ยแล้วก็ตักจนหมดนะเหลือของเราเหลือแต่น้ำ นะ อืม
พี่หมินชอบกินนะ
เราไม่ชอบกินหมูค่ะเราชอบกินฟักค่ะ
อืมหมูเจ๊ก็เอานิดนึง อ่าตักแบ่งนะคะ แบ่งแจกใจ นู่นฝั่งนู้นก็กินข้าวกันนะฮะ ฝั่งนี้สองแม่ลูกผูกจิตค่ะ ก็เล่นไอ้นี่ไปนะคะ อันนี้ก็กับข้าวนี่คือว่ายังไม่ถึงพรุ่งนี้ก็มีมามีมาแล้ว มีมาให้นึกแล้ว มีมาเรื่อยๆ มีคนเอามาให้ให้ให้เราเรื่อยๆนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวขอดูเมนูของเราก่อนนะคะเย็นนี้ค่ะ สงสารแต่แม่ปลาบู แค่นี้เลยค่ะ นู่นฝั่งนู้นค่ะ งานคงจะเยอะนะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ผู้หญิงเข้า โอ้ตาย อ่ะผมนะไปโกรกได้แล้วนะคะ ผมอะโกรกได้แล้วนะคะ มีคนนี้คนเดียวไหนดูผมสิคะ โกรกไหมคะ โอ้ไม่ต้องโกรก
อืม อ่ะตักห้าถุงอ่ะ